มุดมุดมุดอ้ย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 เป็นเป๊ะจู่ทยังไงเป๊ะเขาใครแม่ใครก็แย่งไม่ได้มูนาวก็ต้องถอยมูนาวก็มูนาวเถอะเอ้าจะนั่งพ่อออกนะออยังไม่ชอบแย่งของเด็กถอยได้ยงถอยจะแย่งเลยไม่สนกันเลยน พ่อแต่ไม่ได้รอน่อตกปรอะเาม่อเพี้ยไ่เพี้ยเพี้ยตัววะนมีเดียดา